วิวทะเล หาดจอมเทียน ทะเลอีกแล้วบ่ ก็ทะเลอีกแล้วนะเพราะผัวฉันมัก นั่นแม่นบ่ <coughs> มีสิงตาเบิ่งพร้อมเด้อสู สิงตาเบิ่งผู้สาวเดี๋ยวแพนกล้องไปเบิ่ง ใช่วิวมันสวยนะคะทุกคน อากาศร้อนๆพาลูกพาเต้ามาเล่นพี่เด้อ บรรยากาศมันได้อยู่นะ พระอาทิตย์กำลังสิตกจ้า พ่อค้าหอยนางรม เฮ็ดซิกนิกอยู่พุ่น ก็ขายได้แหน่แต่ช่วงแบบเด็กน้อยปิดเทอมอิหยังนี่แหละ วิวสวยๆ กับพ่อค้าลิกจิกลิกจิก พระอาทิตย์กำลังสิตกบังนี่งามอีหลี มันส่องหาผู้สาวอีกแล้ว หาดจอมเทียนพัทยาด้วยค่ะ เขย่าน้ำยำแล้วนะ ฉันมาอยู่นี่ปีหนึ่ง ฉันได้หยังว่าติ ได้ประสบการณ์ ได้มาเบิ่งวิถีชีวิตของพ่อค้าแม่ค้าที่ย่างขายตามแบบ ตามชายหาดตามหยังซี้ โอ้ เขาเจ้าสู้ชีวิตคักเดะ ย่างแบบแดดร้อนร้อนอิหยังซี้แหม แต่ว่ายามมื้อแลงนี่แบบบรรยากาศดี บรรยากาศดีแรง ใครชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe กดกระดิ่ง แล้วก็กดติดตามให้พ่อค้าแหน่เด้อค่ะ ครับ กดติดตามไว้มาเบิ่งวิถีชีวิตของพ่อค้าอยู่ริมหาด สู้ชีวิตคักเด้ ลางคนแบบแดดร้อนร้อน บ่ใส่รองเท้าจั่งซี้แหม ย่างนำทราย สิประมาณนี้ล่ะจ้า ไปแล้วนะคะทุกคน